ายไปทั่วมั่วไปหมดวันนี้เราจะไปห้องน้ำกัน
ถ่ายทั่วมั่วไปหมดมึงถ่ายเรื่อย
อีกแล้ว ท่านผู้ชมก็จะว่าไปเข้าห้องน้ำอีกแล้ว
เพราะห้องน้ำเป็นสิ่งเดียวที่บ้านเราแปลกสุด
ถ่ายอะไรอยู่ตอนนี้ไม่ได้
ถ่ายไปมั่วซั่วไปหมด
มั่วมั่วไปหมด
ถ่ายไปทั่วมั่วไปหมด
วันนี้เราจะมาตามไล่ล่า เอส ซี พี
เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เราจะเข้าไปในห้องส้วมก่อนดู
ห้องส้วม
ดูว่ามันมีอะไรบ้าง
เอส ซี พี โอ้ไอ้ตั้มเห็นที่พื้นไหม
กับยา
ไอ้ตั้มเห็นที่พื้นไหมเนี่ย
ส้วมโอ้
ไอ้เชี่ย bro
โอ้
Ew bro
แล้วกูเหยียบแม่มึงอ่ะเต้ย
น่ากลัวว่ะ
เอ้ยโยโย่
เฮ้ยนี่มันเฮ้ยพี่เอาโทรศัพท์ไปไหน ขอดูหน่อยพี่รุ่นอะไรอะ
ไอโฟนเจ็ด
ถ่ายคนกำลังเยี่ยวอยู่ใช่ไหม
ใช่รีวิวห้องน้ำห้องน้ำเราก็จะมีสิ่งแปลกปลอมในโถเยี่ยว
มันถ่าย
สิ่งแปลกปลอมเยอะมาก
เออ อย่างเช่น
เออ
ไปเยี่ยนี่นะคือ
พี่เอาส่งเฮ้ยพี่พี่เอาโทรศัพท์มาได้ไง
พกมาเรื่อยๆ
มาตั้งที่ ตอนนี้เรากำลังเดินไปแม่งดูตูดที่เฮียติดตั้ง มันจะถ่ายวิดีโออยู่ กัน
Ew bro ไปเถอะ ได้กลิ่น
เราจะไปถ่ายภายนอกกันครับ
ได้กลิ่นฉี่
ถ่ายภายนอก
ที่นี่มันเน่ามากใส่รองเท้ากัน
เออได้ยินเสียงน้ำไหม
แกดูโทรศัพท์นั่งตก โอ้ไม่ไม่ไม่โทรศัพท์นี่ไอ้ก็ไป ได้แต่แต่ตั้ง นี่คือห้องที่เก่ามากเลยนะครับ ห้องเก่ามาก
จะมียังไงที่
เฮ้ยไอ้สัส ไปกลับกันนะ
เราจะไปถ่ายใน
ตอนนี้ไอ้ใต้นะครับเดินตามผมแล้วก็ไปดูภายนอกกัน
แถวโรงอาหารกัน
ระวังกูไอ้อยู่นะมึง ไอ้สามที่เก้าเก้าได้เลยว่าระวังกูไอ้
สาธุเก้าเก้า
สาธุเลขเก้า
เลขเก้าสาม เลขเก้าตองอ่ะ
เก้าสองสองเก้าเก้า
เก้าตอง เก้าตอง
อ่า
ต่อสุด
ไอ้พวกขี้อ่ะติดนะโอ้ยเหี้ยไม่แน่น
ไอ้ไตตันก็เดิน มาเลยหาหาศพ
เราไปดีกว่าเพื่อน
เราจะมาดูสิ่งที่พวกเราเมื่อวานเราตกใจกันครับนี่คือ
เพราะโลกนี้มันน่ากลัว
แก้วโง่ๆที่วางตรงนู้น
เออ มันคืออะไรอ๋อ ไม่ใช่แก้วพัดลมพัดลมติดผนัง
ใช่ครับนั่นคือสิ่งที่เราตกใจกันเมื่อวาน
ส่งก่อน
อืมไอ้ใจแต้มมึงไม่ซูมเหรอ
ตูมแล้ว
ซูมซูมได้
โอ้ยเหี้ย
เออเพื่อนเราไปถ่ายแอร์เทกันไหม
เดี๋ยวเข้าแล้วไอ้ซูมซูมซูม
เออดูนั่นสิครับ
ไอเสื้อลูกเสือนั่นครับคือเด็กที่เหี้ยในโรงเรียน เราจะมาดูสิ่งแปลกประหลาดที่สุดนั่นก็คือ
นู่นรถรถในตำนาน
ที่อะไรสักอย่างที่หน้าตาเหมือนหลุมศพ อยู่ตรงนู้น
เออจริงมันที่จริงมันเป็นลูกหลุมศพนะนี่ นี่คือรถประจำของเรา
ค่ะ และนี่คือห้องครัว
ห้องครัวไว้เด็กอาหารสูตรหมา บอกให้เด็กทีรสชาติ
และถังขยะไปไหน
อาหารหมาไม่เด็ก แล้วก็มีนกจิบจิบอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม อร่อยชื่นใจ
ใช่
หอมชื่นใจอนามัยถูกตี
เฮ้ ย ระวังเรา
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
มันคืออะไรมันคืออะไรมันเป็นยังไง
มันคือถังกระปุกน้ำเน่าๆของเรา แล้วกลิ่นโคตร
เออเออเออไม่อยู่ต่อแล้ว
มีเสียง
โอเคตอนนี้เราจะลาไปก่อนติดตามเราถ่ายไปทั่วมั่วไปหมด อี พี
สองหรือสามได้เลย
อี พี สอง
เออ